วันนี้มาแนะนำตัวเป็นไม่เหมือนกันกับปกตินะคะ วันนี้แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่น
โอ้
何
ให้ทุกคนพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น
何
ว่ามันเป็นคำว่าเป็นはじめまして CGM48 のจุดจุดจุดです
อะไรเต้ๆนะคะ
はじめましてคือว่ายินดีที่ได้รู้จักはじめまして CGM48 の
งั้นไข่หวานเริ่มก่อนเลย
ชื่อของตัวเอง
โอ้
จุดจุดです
โตโนะ
ですพยายามที่จะให้เหมือนของญี่ปุ่นนะ
ไข่หวานสู้
ให้มาเป็นของแรก
คนญี่ปุ่นนะไข่หวาน
เอาคนญี่ปุ่นเหรอ
คนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
งั้นพี่นะพูดหนู ตามไม่ได้
พูดเองต้องพูดเอง
ขอฟังเล่าค่ะ
はじめまして
ฮาจิเมมาชิเตะ
CGM48 の
CGM48 โนไคหวานเด
อีกทีอีกทีโบยไก่โบยไก่
อีกรอบอีกรอบ
ฮาอะไรนะ ฮาจิเมมาชิเตะ CGM48 โนไคหวานเด
เฮ้ย
โหกว่าจะได้แต่ละคนเป็นพี่ปอได้
ต่อไปฟอร์จูน น่าจะได้
เมื่อวานซ้อมแล้ว
อยู่แล้ว
เมื่อวานซ้อมแล้ว
แต่ก็ยังเก่งเหมือนเดิม
โอเคโชว์เขาพี่
ฮาจิเมะหมูสเต๊ะ
โอ้ย มา
ฮาจิเมะมาชิเตะ CGM48 โนฟอร์จูเต
เย้
かっこ
ซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้วรู้สึกว่า
いいかっこ
ช่าง
ตอนที่พี่ฟอร์พูดเหมือนชินจังพูดเลยอะ
พี่ปอเหมือนคุณครูมากกว่า
คุณครูครับคุณครูครับตาเธอละ
โอเค อะยังโอเคはじめまして CGM48 のエンテルです。
ไปค่ะ
ญี่ปุ่นอ่ะ
はい。はじめまして CGM48 のシタです。
ญี่ปุ่นเลยของญี่ปุ่นจริง
กดดันละจิมจะจะฟุตโนะนี่นี่เด
พูดช้าช้า
เน้นพูดไวเป็นทริค
เออ
はじめまして CGM48 のニニเด
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาไอ้จือวอนจือวอน
แล้วเราขาดอีกหนึ่งคน
คนไทยคนหนึ่ง
มีคนเชียงใหม่หนึ่งคน
ไป
โอเคค่ะ
เราจะให้พี่ลีนะเป็นไม่ใช่ญี่ปุ่นธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวพี่ลีนะเตรียมตัวดูเตรียมตัวแคปเตรียมตัวอ่านหน้าจอทุกคน
ค่ะโอเค
พี่ลีนะขาวมากอ่ะ
はじめまして CGM48 のラタナです。
รัตนาเดรัตนาเด
รัตนาเด
อิซุรินาです。